สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่ วัดป่ามหาวันนะครับกสิมา ตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับของ ปู่วัดป่านะครับ หลังจากตัวเลขแนวทางนะครับของปู่วัดป่า เข้าเต็มๆนะครับเก้าห้า นะครับก็ได้พาท่านผู้ชมมา ตามต่อแนวทางนะครับกับหลวงปู่หลวงตาเพิ่น นะครับก็สิพาชมภาพบรรยากาศกันจักหน้อยนะครับก่อนสิ ไปหาหลวงตาเพิ่นนะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเพิ่นได้ แนวทาง ต่องวดไปนะครับ หรือหลวงปู่หลวงตาเพิ่นสิอยู่ บ่นะครับก็มารอติดตามไปนำกันเดี๋ยวฝนพารวยสิไปหาหลวงตาเพิ่นที่กุฏิก่อนนะครับก็สิไป สอบถามแนวทางเบิ่งนะครับว่าหลวงตาเพิ่นได้ แนวทางเด็ดๆอีหยังมาหรือยังนะครับ หรือจั่งใดนะครับก็มารอติดตามไปนำกันเด้อนะครับ มารอเบิ่งว่าหลวงตาปู่วัดป่าเพิ่นสิได้โชคได้ลาภอีหยังมาฝากนะครับ ในมื้อนี้นี่นะครับก็มาหาหลวงตาเพิ่นที่ กุฏินะครับ แต่ว่า โอ้ยหลวงตาเพิ่นบ่อยู่นะครับ หลวงตาไม่อยู่ นะครับ นะครับมาหาหลวงตาเพิ่นที่กุฏิ หลวงตาไม่อยู่นะครับ หลวงตาเพิ่นบ่อยู่แต่ว่า ก็จะมีโน้ตไว้นะครับ มีเห็นโน้ตไว้นี่นะครับ เห็นโน้ตนะครับสามเก้าห้านะครับ นี่นะครับ เห็นโน้ตที่เพิ่น ให้โชคให้ลาภญาติโยมไป นะครับ อันนี้น่าสิเป็น งวดใหม่หรือจั่งใดนะครับ นะครับ อันนี้น่าสิเป็นงวดใหม่หรือจั่งใดนะครับ ก็บ่รู้จักนะครับ หรือหลวงตาเพิ่นสิให้ต่องวดนะครับ สองสี่แปดนะครับ แล้วก็สองแปดห้า นะครับ อันนี้น่าจะเป็นต่องวดหรือยังไงนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเขียนไว้นี่ก็คือสามเก้าห้า นะครับที่มันออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่มันออกไปแล้วนี่นะครับเพิ่นเขียนไว้ แต่ว่าหลวงตาเพิ่นบ่อยู่นะครับนี่นะครับ ปกติคันมานี่ก็สิเห็น เขียนไว้นำ กุฏินะครับ เหมือนกับตอนงวดออก นี่นะครับ ก็เห็นเขียนอยู่กุฏินะครับ แต่ว่าหลวงตาเพิ่นจักเพิ่นไป ไสนะครับ แต่ว่า บอกว่าไม่อยู่นะครับ เขียนไปว่าบ่อยู่ นี่นะครับ ไม่อยู่แต่ว่ามีกระดาษ นะครับ กระดาษเขียนตัวเลขแนวทางไว้นะครับ นี่นะครับสอง สี่แปดนะครับ แล้วก็ สองแปดห้านะครับ นะครับลองเบิ่งนะครับเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกัน นะครับ เดี๋ยวหลวงตาเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด